สวัสดีจ้า พบกับย่าดาวนอร์เวย์อีกแล้วจ้าตอนนี้คลิปต่อจากเอเก็บหอม นี่เราก็มานั่งกินปิ้งย่างพักหายเหนื่อยแล้วต่อไปก็ได้ไปเก็บเอดอกฟันสิงโตกันจ้ามาเด้อมากินละกัน กับย่าดาวนอร์เวย์จ้ามาพี่น้องพี่น้องปิ้งย่าง ขึ้นมาก็มีคนปิ้งย่างให้กินแล้วนี่นั่งกินอย่างเดียวฮะแต่ก็ปิ้งย่างให้ใครดอกวันนี้
เหลือกระดูกไหมคะ
แต่ก็ดูให้โอ้ยมีเลยก็ไม่ว่ากินได้หมด พี่น้องไปเด้อกินปิ้งย่างอยู่ข้างบ้านเขาจ้ะเกมมากินแล้วกันวิดีโอใหม่หน่อยมาเด้อพี่น้อง
เดินเป็นน้อง
มาปิ้งมาย่าง มากินหมูปิ้งหมูย่าง หลังจากเก็บต้นหอมแล้วก็มานั่ง นั่งคุยกันนั่ง ชุมอะไรชุมนุมกันก่อนอาบแดดแดดร้อนร้อน
ได้ยินชมนม
ชุมนุม
ชมนม
ชุมนุมกันก่อน
ชุมนุม
รถยาลุงใหญ่ใหญ่รถนอนแจ้งพนันเป็นบ้านตู้บิน ตู้บิน
ไม่ใช่พ่อแม่
รถนอนยาลุงจ้ะ ยาลุงใหม่มาฉลองรถใหม่ยาลุงวันนี้ มาจอดเต็มบ้านเลยไอ้เต็มที่เลย
กินให้อิ่ม กินให้อิ่มนะครับ
อ่ามามา
วันนี้จะร้อง
มาเด้อจ้ะ พอเสือหลับร้อนร้อนหลาย จ้าเอ๋ ขึ้นรถใหม่นะฉลองรถใหม่นะ เมาแล้วนะน่ะเมาเมา
เมาแล้ว กินใหญ่เลย
เมาเบียร์ อะไรที่ว่าเบียร์พี่เมา แอลกอฮอล์ฟรี พูดไม่ว่านี่ไป อะไรไปตกปลาให้จุ๋มบอกว่าที่ว่านกมากินปลาแล้วอะไรไอ้ปลา ปลามากินหัวนกนู่นนกปลาอะไรเนี่ย หัวเราพูดแล้วกลับหน้ากลับหลังอย่างตะคนเฒ่าตะกอนนี่เองยังไม่เท่าไรได้แค่ครึ่ง ครึ่งอันนี้เลย
Fiskestang, ja. Ja.
อืม
Du kan ha snella på.
มีมดแต่จกไม่เป็น
Kan jo ha flere her. Vi har to, men jeg kan jo holdt med en.
อุปกรณ์เพียบ
ก็ก่อนเพียบนี่แหละติดรถไว้ มันจะอาหารเพียบเลยพี่น้อง
นั่นน่ะไปดึงเรือเขามาแล้วเขาก็ไปนั่งตก
อาหารการกิน เตาย่าง
Jeg har badminton hvis dere vil spille. <laughs>
จะเตาย่าง
Ja. Jeg har tennis også. <laughs> Det er enda bedre.
มาเด้อมาเด้อพี่น้อง
มาเลยมาเลย
ปิ้งย่างกันอากาศมันดีเนาะ นี่ต่อจากคลิปเก็บหอมพี่น้อง ยาลุงมาปิ้งย่างรอมาฉลองรถใหม่ยาลุงกัน ตาลุงตามหลังมาทีหลัง เรา
Nå kommer broren. Brother, brother.
อืม
Brother.
เออพี่น้อง ชาย
Så du merket? Det var en Opel.
<laughs> น้องชายเอรถนอน <laughs> คุณปู่แซว
Nei. Var det det? Ja, jeg tror det var broren, broren til den, men det var det ikke.
ตาออด
Det var, det var ikke en Ford.
อืมโอเคจ้ะเนี่ยซอยหมูให้น้องกินไอพี่กินน้องโอ้ยน้องน้องอ่ะพี่พี่ลุงเรารู้ให้น้องดาวดัง
ฮะ ซอยหมูเหรอ เอาให้น้องดาวเลย ลุงลุงซอยหมูให้น้องดาวเร็ว
คันดุชาเลยไอ้
ช้าเลยหมู
เชิด
Ja, ja, så
Tusen takk.
Hvis dere vil være så vennlige å
สัก
เอาพี่ดาว เอา
enten spise eller ta, ta, ta med hjem.
<laughs> ไหนสกัดลิ้น
ย่างหมูเป็นหมูต้องซอยพร้อม อะดูแมทออส
Vet ja, ja.
Ikke hør påแมทเฟอร์ไหม <laughs> Ikke hør påลูกผู้ที่วิแฟ
Oi!
ตเมื่อเฟอร์ไหม
Oi, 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 du må her er
Du må under bordet.
sjø, sjø, sjøgang.
ก็ไป
อืม
แล้วแต่ออส บอกอิ่มก่อนไม่สุภาพเลย
จับโต๊ะไว้ครับ เดี๋ยวโต๊ะ
ตัวยาดามาทีหลังก็เหรอจับโต๊ะจับโต๊ะอย่าจับเรานะ
อย่าจับเรานะจับโต๊ะ เดี๋ยวหมูทำโต๊ะพัง
อืม
โอ้หิวคักมื้อนี้เนาะ
อืม โอ้โหชิ้นอี
ไม่ได้กินหยังเลย
น้อง คุณปู่ต้อยก็ชิ้นดู จิ้ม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 
เขาก็โต๊ะชิ้นยังสั้นเขาให้หั่นออก
มาพี่น้อง
ลุงบอก
อืม
<laughs> ลุงบอกผู้ที่ผู้ผู้ที่นอร์เวย์จะ ต้อง
Sånn, du som liker bein.
หั่นก่อน เดี๋ยวไปกินระเบนให้ดาว
Ja, ja. Nei, jeg ble mett allerede, så det.
พี่น้อง กินเดี๋ยวกันจะกินไม่ลง ดีมันเชี่ยวง่าย อู้ ขายยาทั้งอ่องหรอคุณปู่ อีกคำ
Hva er det slags båt det der? Kan jeg
กัดกระดูกหมู กระดูกเขียดไทยเด้อุตส่าห์เหลือกระดูกไว้
Det er kanskje Monstrøm.
กินแล้วกินกินอยู่กินอยู่
ให้
Hva det er?
พี่น้อง
Du ser han Monstrøm.
มาเลยจ้ะ
Ja. Kvinnen begynte å felle, tror jeg.
เนี่ย
Han, er- han går ut.
น้อยหนีได้
Nei, det er lastebåt, det er sementgreier, sand er sement eller noe sånt greier.
อืม ไม่งอกไปแล้วกระดุ้งอัดออกเลย
ก็อย่างแล้ว
ข้ามันชิ้นน้อยโพดเนาะ
Jeg husker på, <clears throat> på Kolkranet på Bergbetong. Jeg fikk en sandbåt en. Jeg husker ikke hva han het, han heter Jugo Navigator.
พี่น้องเอ้ยน้ำน้ำก็
Jo Navigator.
หมู เว
Jugo Navigator.
โอเคแล้วจ้าตอนนี้ย่าก็กินเอหมูปิ้งหมูย่างอิ่มแล้วจ้าที่ไปเก็บเอ ดอกฟันสิงโตกันเลยจ้าไป ไปเก็บละกันเนาะจ้ามา มันงามๆดีจ้าไปเก็บละกันนี่ได้กลับบ้าน นี่คือคลิปที่สองจ้ะ ต่อจากไอ้คลิปที่ เก็บต้นหอมตอนนี้ คลิปที่สองนี่ย่าก็กินหมูปิ้งหมูย่างเสร็จแล้วย่าก็จะมาหาเก็บฟันสิงโตดูพวก หอมป่าดอกหอมป่าอีกจักหน่อยจ้ะก่อนจะกลับบ้าน ไปจ้ะไปดูต่อกันคลิปที่สองจ้ะ โอเคเนาะไป นี่จ้ะพี่น้อง คือดอกฟันสิงโตจ้ะนี่ดอกเขาจะเป็นประมาณนี้ ประโยชน์เขามากมายเนาะยากับเราไม่ถูกโดยที่พิษจ้ะ แต่ไปหา search search ดูเอาเนาะจ้ะงามกัน งามเลยดอกฟันสิงโต กำลังทำนี่กำลังกินกำลังเก็บเลยจ้ะนี่ งามมาก นี่คือต้นของเขาจ้ะ นี่คือก้านดอกไม่ใช่ต้นพูดพิษ เป็นประมาณนี้ งามๆสวยๆงามๆเลย โอเคจ้ะ เก็บกันเนาะ นี่จ้ะพี่น้อง นี่อีกตัวหนึ่ง นี่คือ ยอดแต้วยอดอะไรของ ฝรั่ง ยอดติ้วยอดแต้วนี่มันจะออกเปรี้ยวๆเอาไปแกงส้มอร่อย หรือใครชอบกินเอดิบก็ไปจิ้ม น้ำพริกจิ้มปลาร้าบองได้จ้ะ นี่แต่มันออกดอกไปแล้ว มันจะออกเปรี้ยวๆเอาไปแกงป่าแกงส้มก็อร่อย เปรี้ยวจี๊ดแทนมะนาวได้เลยจ้ะ ย่าดาวเรียกเออผักติ้วผักแต้วฝรั่ง นี่เป็นนี่เลย แต่มันออกดอกแค่นั้น นี่ดอกปกติถ้ายอดอ่อนจะเป็นแบบนี้ อืมโอเคจ้ะไปหาดูกันต่อ นี่จ้ะพี่น้องอีกตัวหนึ่ง นี่ว่าเขาพักมันปูมันแม่นไหมจ้ะ นี่ ย่าลองเก็บดูเนาะ มันแม่นไหมฮะ พักมันปูพักอะไรที่เขาเรียก นี่จ้ะ มันใช่ไหมใครว่า นี่จ้ะ ใช่ไหมจ้ะพักมันปูไหม คล้ายๆกันเลยเนาะ บางคนเขาเรียกอะไร ใช่ไหมใครว่ากินได้ไหมนี่ ย่าก็ไม่รู้แต่ย่าก็เก็บดูกันเนาะ นี่กันดอก อันนี้กันดอก นี่จ้ะ ลองเอาไปดูเนาะใส่ตะกร้าไป เก็บฟันถึงไก่ก็ไปฟันถึงก้านฟันถึงตัวนี่แหละไป เต็มเลย ไม่เอาหมดหรอกมาแค่ลองดูไปให้เขาพี่น้องดูเฉยนะ ปลา นี่ก็ปลาหอมจ้ะ แต่มันเถาหมดแล้ว ดอกหอม เถาหมดแถวนี้ คลิปเก็บไอ้ต้นไอ้ ดอกฟันสิงโตก็ ก็ไอ้กิน หมูปิ้งย่าง ไว้แค่นี้เลยจ้ะพี่น้อง สองคลิปเลยวันนี้ จ้ะ มาเก็บมันลายก็ไม่เคยพอเก็บมาเก็บฟันสิงโตเห็นหอมก็เอาดอกหอมอีกคือเก่าจ้ะ เห็นมันงามเลยเอาอันนี้กำลังเดินกลับไปหารถ ดอกการดอกไอ้ก้านดอกฟันสิงโตก็พอแล้ว อันนี้กำลังเดินไปหารถเลยจ้ะ โอเคจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าขอบคุณทุกคนเข้ามารับชมจ้าสวัสดีจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ จ้าสวัสดีจ้า นี่จ้า ไปหามาได้แล้วมานั่งเป่าแหละนี่ ดอกม่วงดอกไร เมื่อยเนาะจะไปหามาได้
nittiåtte. nittiåtte, ja.
ดอกหอมแก่เมื่อละแต่ว่าก็พอเล่มเอา
Hjem en gang. Jeg hadde kjerring som ble
ไม่ได้ดูต้นหอม ให้ดูต้นหอมนะ
Og så en datter som smitta litt grann, så jeg har ikke snakka med henne.
พี่น้องดูต้นหอมด้วยจ้ะ เดี๋ยวลง ให้ดูพี่น้องดูต้นหอม
อืม
เอาอย่าลุงพี่ทำแล้วพี่กันพี่กัน นี่คือหอมดองย่าดาวพี่น้อง ย่าดาวก่อนอื่นย่าดาวขอโทษขออภัยหลายด้วยจ้ะออกตัวก่อน ไม่ได้อัดคลิปให้ดูตอนทำนะจ้ะ ว่าเหนื่อยดาแล้วก็มือเดียวพร้อม ก็เลยจะมา บอกแนะนำวิธีทำจ้ะ ที่ทำก็ไม่ได้ยากหรอกจ้ะเก็บหอมมาแล้วก็มา ล้างน้ำให้สะอาด เอาผึ่งลมให้แห้งให้แห้งแล้วก็เหี่ยวลง ลายกันบางๆผึ่งลมด้วยจ้ะ ลายไว้บางๆแล้วเสร็จแล้วเราก็เตรียมน้ำเอออีกนึงแล้วกะหล่ำได้จากกะหล่ำก็คือกัน หั่นหั่นแล้วก็ไปล้างน้ำแล้วก็มาผึ่งลมให้มันเหี่ยวคือกัน แยกกันไว้ แล้วย่าก็ หาน้ำมากับมา ใส่น้ำอุณหภูมิน้ำนี่อุณหภูมิในบ้าน แล้วก็ใส่เกลือลงไปเค็มปิ๊กแล้วก็เราก็มาหอมให้เราเหี่ยวเสร็จแล้วเราก็มาตัดเป็นท่อนเป็นท่อนตามที่เจ้าชอบ ใส่ลงไปในน้ำที่เตรียมน้ำเกลือที่เตรียมไว้ ก็ตัดใส่ไปคนไป ทิ้งไว้สองชั่วโมงจ้าระหว่างทิ้งไว้ย่าก็จะไปคนแล้วก็ขยำขะดึงกลับด้านขะดึงขยำขยำ ให้น้ำไอ้ฉุนก็ออก พอครบสองชั่วโมงย่าก็มาคั่นคั่นคั่นในน้ำก่อนแล้วก็มาเทน้ำทิ้งย่าก็คั่นอีก คั่นจนว่านิ่มถูกใจเราแล้วก็ล้างอีกสองน้ำแล้วย่าก็ไปคั่นไอ้กะหล่ำอีกก็คั่นสองน้ำอีกล้างสองน้ำคือกันแต่ว่าคั่นไม่นาน เพราะมันไม่ฉุนเหมือนหอมเนาะ เราย่าก็คั่นเสร็จแล้วย่าก็แห้งๆอย่างนี้แหละมันนิ่มขนาดนี้แหละเราย่าก็เอามา ใส่อุปกรณ์ที่ว่าจิ้มใส่ให้มันเป็นไอ้มักดองมันเนาะ แล้วย่าก็ ใส่เกลือเพิ่มมาข้าวเกลือใหม่ขยำขยำให้มันเข้ากันก็กะหล่ำก็ต้นหอมใส่กันแล้ว รสชาติก็ว่าเค็มก่อยๆถูกปากแล้วเราก็เอาทิ้งไว้มาถ้ามันจืดหลายมันก็ เสียเร็วอาจจะไม่เป็นถ้าเค็มหลายมันก็ยากเป็น แล้วย่าก็ทิ้งไว้งี้ในห้องย่ายังไม่ได้ใส่น้ำข้าวเช้าด้วยจ้ะรอใส่น้ำข้าวเช้า แต่วิธีน้ำใส่ข้าวเช้าก็เราก็เวลาหุงข้าว นี่เราก็ หุงข้าวตามปกติเนาะแต่เราก็ใส่น้ำมากหน่อยแล้วก็คนคนคนใช้มือคนให้น้ำข้าวเช้าน่ะ ให้มันไอ้น้ำข้าวเช้ามันนัวๆหน่อยแล้วก็ มารินใส่ผักจ้ะ วันแรกไม่เต็มก็รอใส่วันหลังเพิ่มไปอีก ตอนนี้เราก็ชิมรสชาติได้เลยจ้ะว่าจะเอาดอกหอม รสชาติได้เลยจ้ะว่า จิเอาเค็มเอา ผงชูรสหรือว่าใส่รสดีหรือใส่น้ำตาลตอนนี้เราก็ปรุงได้เลยจ้ะตอนใส่น้ำข้าวข้านี่ นี่ใส่ทีหลังก็ได้แต่ว่าย่าใส่เลย ทีนี้เราก็มาชิม อย่างนั้นมันเค็มมันก่อยเราก็ทิ้งไว้ข้ามคืนเองก็มาชิมดูว่ามันเปรี้ยวยังถูกปากเราไหม ก็ถ้าไม่ถูกปากก็ทิ้งไปอีกให้มันเปรี้ยวต่อ ชิมไปเรื่อย ถ้าเปรี้ยวพอแล้วเราก็แพ็คใส่ถุงใส่แบ่งออกใส่ถุง อยู่ต่างแดนเองอยากกินนานๆเองก็ซีนใส่ถุงเอแพ็คใส่ถุงแล้วก็แช่แข็ง หรือใครมีตู้เย็นก็เก็บใส่ตู้เย็นได้ นี่จ้ะนี่คุณปู่อยากกินยาก็ทำให้แล้วเนี่ยเห็นไหมน่ากินอยู่จ้ะ แต่เพียงแต่ว่ายายังไม่ได้ใส่น้ำข้าวเช้าเนี่ยมันก็ก้านดอกมันเนาะมันก็จิแข็งหน่อยแต่มันก็โอ้ละยา ลองนั่นดูแล้ว ลองทำกันดูจ้าถ้าชอบนะสีสวยอยู่จ้ะ แช่น้ำเกลือสีก็จะสวยอยู่ เนี่ยย่าเอามาฝากละจ้ะลองทำกันดู กี่ได้มีกินเนาะจ้ะเนาะ
เอาคลิปสวยๆมาฝากตอนท้ายเนาะจ้ะของแถม เอ เห็นเก็บผักฟักคันสิงโต เก็บดอกหอม แล้วก็วิวสวยๆจ้ะ เห็นวิวสวยๆก็เก็บตกเก็บภาพมาฝากมีแต่รูปภาพดอกจ้ะอันนี้ แต่วิวมันสวยมากเนาะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมเด้อพี่น้อง ขอให้ร่ำๆรวยๆสุขภาพแข็งแรง ถูกหวยรวยเบอร์กัน